เจาะลึก 5 ความรู้สึกที่ ABnormal ไม่เคยพูดมาก่อน
นิยามความรักของกวางนี้จะคือเครื่องหมายประมาณ บางคนเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะจูงคนข้างหลังบางคนอยู่ข้างหลังสามารถดึงข้างหน้ากลับมาได้บ้างเนี่ยคือมันประมาณกันบางทีแบบมีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตได้
ครั้งแรกที่ ได้ยินเพลงตัวเองบนวิทยุเนี่ยอยู่บนรถเมล์ได้ยินครั้งแรกรู้สึกแบบ อ่ะนี่มันเพลงของเราอ่ะแล้วมันอยู่ในที่สาธารณะไอตอนนั้นอ่ะมันคือเพลงแรกที่เราปล่อยออกมาแล้วมันแบบได้ยินบนวิทยุนี่รู้สึกแบบ
มันคือความสุข
ฟินครับ
ฟินบนรถเมล์เลยว่างั้น
ครับผม ก็มีความฝันอย่างที่บอกว่ามีความฝันที่อยากเป็นนักดนตรีความฝันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ง่ายครับพอวันหนึ่งที่ทำได้เนี่ยเสียดายอยู่อย่างเดียวคือคนที่เราอยากให้เห็น อยากให้รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอ่ะเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วซึ่งคือคุณแม่คุณพ่อ
พอเล่นคอนเสิร์ตเสร็จใช้พลังงานทุกอย่างไปพอกลับมาถึงโรงแรม บางทีมันก็รู้สึกเหงาเหมือนกันเหงาตรงที่ว่า เหมือนกับเราเสร็จงานทุกอย่างแล้วพอกลับมาอยู่ในห้องโรงแรมมันก็แวบขึ้นมาเหมือนกันในบางครั้งรู้สึกแบบว่าไกลบ้านบ้างหรือว่า ความเหนื่อยก็มีผลทำให้รู้สึกถึงความเหงาขึ้นมาได้
ผมประทับใจแฟนเพลงของผมทุกคนเนี่ยตรงที่ความใจของเขานะความเรียกความ ทุ่มเทของเขาบางทีเราไปงานหรือว่าไปเล่นคอนเสิร์ต เขาก็ยังอุตส่าห์มานะบ้านก็ไกลต้องฝ่ารถติดมาอะไรเงี้ยมาเจอบางทีมันทำให้เราเองยังรู้สึกผิดเลยที่แบบว่า
อ่า ให้เวลาได้
อยู่กับเขา อยู่แค่แป๊บเดียวเองอุตส่าห์มาตั้งไกลอะไรเงี้ยครับผมประทับใจมากไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งผมจะมีคนที่มาทุ่มเทอะไรกับเราขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ทำให้มีโมเมนต์ซึ้งๆอย่างนี้นะฮะ
อ่า เป็นกำลังใจด้วย
ใช่ฮะ
ฝากไว้แต่แผล ในหัวใจ
อยากมาสัมผัสทั้ง5อารมณ์ของพวกเรา
ทั้งอารมณ์รักสุขเศร้าเหงาซึ้ง
มาใกล้ชิดและรับรู้ถึงความรู้สึกไปด้วยกันนะครับ
อยากมาง่ายๆแค่ส่ง SMS พิมพ์ CU ตามด้วยเพลง AB Normal ที่คุณชื่นชอบครับส่งมาที่ 4642888 แล้วเจอกันวันพุธที่ 28 พฤษภาคมนี้ครับ
สนับสนุน GMM Music Close Up โดย ดอกจัน 123 แกรมมี่ได้หมดเลย โหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่